วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 วัสดุรอบตัวเรา ตอนสมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมกัน จากรูปน้ำส้มปั่น นักเรียนคิดว่าวัสดุที่นำมาผสมรวมกันเป็นน้ำส้มปั่นมีอะไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ประกอบไปด้วยส้ม น้ำเชื่อม น้ำ และเกลือ ซึ่งสมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมรวมกันคือ มีลักษณะเป็นของเหลวและมีสีส้มนั่นเองค่ะ ขนมชั้น วัสดุที่นำมาผสมรวมกันเป็นขนมชั้น คือ แป้งมันสำปะหลัง น้ำตาล กะทิ และน้ำใบเตย สมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมรวมกันคือ มีสีเขียว เหนียว และนุ่ม คอนกรีต คอนกรีตเกิดจากการนำวัสดุมาผสมกันคือ ปูน ทราย หิน และน้ำ สมบัติของวัสดุที่เกิดจากการนำวัสดุมาผสมรวมกันคือ แข็ง ขรุขระ และนี่ก็คือตัวอย่างของการนำวัสดุมาผสมกันนั่นเองค่ะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นได้ว่า วัสดุบางอย่างสามารถนำมาผสมกัน ซึ่งทำให้ได้สมบัติที่เหมาะสม เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ตามความต้องการนั่นเองค่ะ ครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ